ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการผลิต อินเวอร์เตอร์นะครับหรือสร้างอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็ได้ออกแบบมาหลายอย่างนะครับก็เริ่มต้นที่ตัว AN 900นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เราสามารถเขียนโปรแกรม นะฮะ Arduino เพื่อสร้างสัญญาณ Sine Wave นะครับ แบบ3เฟสนะครับ และก็ single phase ด้วยนะครับก็สามารถเขียนได้ทั้ง2อย่างนะฮะทั้ง single phase ทั้ง3เฟสนะครับซึ่ง เอามาผลิตเป็นอินเวอร์เตอร์ แบบ single phase หรือแบบ3เฟส3เฟสนี้เราจะเน้นไปขับมอเตอร์นะครับปั๊มน้ำนะฮะ ซึ่งเป็น ปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ใช้แผงโซล่าเซลล์เป็นหลักนะครับราคาก็จะถูกเมื่อก่อนนี้เราก็ผลิตด้วยมือนะครับ ก็ ยากลำบากนิดนึงนะครับเราก็ต้อง มีพวก R นะครับพวก C นะครับแล้วก็มีแผ่น PCB อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวๆไปแล้วก็มานั่งบัดกรีนะครับก็ยากลำบากเพราะว่า เราทำเป็นอุตสาหกรรมภายในบ้านนะครับ แล้วก็ต่อมาคนก็ นิยมใช้เยอะขึ้นนะครับ ทั้งๆที่ว่าตั้งใจจริงๆแล้วนะตั้งใจสอนนะครับในการผลิตในการสร้างนะครับเป็นชุดคิดเพื่อการศึกษานะครับเอาไปทำเพื่อศึกษานะครับทำเองเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้งานเองนะครับเราจะได้รู้ว่า วงจรเป็นอย่างไรนะครับการสร้างเป็นอย่างไรการทำงานเป็นอย่างไรนะครับเป็นชุดคิดเพื่อการศึกษาแต่ปรากฏว่าเมื่อมันเป็นชุดคิดเพื่อการศึกษานะเอาไปทดลองใช้มันใช้ได้ดีนะครับก็คนก็สั่งมาเยอะแยะไปหมดนะครับช่วงหลังก็ทำไม่ทันนะครับเพราะว่าต้องมาใส่มืออย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องไปจ้างเขานะฮะ ต้องไปจ้างเขาใส่อุปกรณ์อย่างนี้นะครับ ใช้เครื่องใส่นะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นอุปกรณ์ชนิด Surface Mount นะครับนะฮะ SMD นะครับก็จะมีเครื่องจักรใส่เข้าก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับก็ทำขึ้นมาแบบ3อย่างเลยนะครับนะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับใช้ในบ้านนะครับคือ Pure Sine Wave Inverter High Volt Pure Sine Wave Inverter 1แล้วนะฮะ2ก็คือเป็นประเภท3เฟสนะครับก็คือ VFD สำหรับไปปั๊มน้ำนะครับนะฮะไปปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรนะครับราคาก็จะประหยัดเพราะว่าเราทำเองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไหนๆก็ทำ2อย่างแล้วก็ทำยุบเป็นเครื่องเดียวกันเลยนะครับก็เป็นทั้ง single phase ทั้ง3เฟสในเครื่องเดียวกันนะครับหรือว่า เป็นอินเวอร์เตอร์ high volt Pure Sine Wave เอาไปใช้ในบ้านก็ได้ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเอาไปปั้มน้ำก็ได้แต่มันทำงานคนละเวลานะครับมันก็เท่ากับว่าเครื่องหนึ่ง เท่ากับเครื่องเดียวมี2เครื่องนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันแต่มันจะ ทำงาน พร้อมกันไม่ได้ถ้าจะพร้อมกันเนี่ยก็ซื้อ single phase ตัวหนึ่งนะครับซื้อ3เฟสตัวหนึ่งอย่างเงี้ยทำงานพร้อมกันได้แต่ถ้าจะซื้อแบบ2โหมดนี้ก็ต้องมีสวิตช์สับเอาก็มันประหยัดตังค์นะครับแต่การทำงานก็ต้องทำงานทีละอย่างนะฮะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำขึ้นมานะครับ นะฮะทำขึ้นมาเป็น ชุดแบบนี้นะครับ เราก็ไปจ้างโรงงานที่ ต่างประเทศนะครับ ทำขึ้นมานะครับแล้วเราก็มา QC แล้วก็ส่งนะครับ เพราะว่าตัวเองก็มานั่งใส่มือ แบบปกติก็ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ single phase นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็น3เฟสนะครับก็มีสายอะไรเยอะแยะนะครับถ้าเป็น single phase หรือ3เฟสตัวเดียวโดดเนี่ยมันมีสายเยอะแต่ถ้าเราทำเป็น2โหมดเลยแล้วสายต่างๆมันก็ลดน้อยลงไปนะครับ ลดน้อยลงไป อันนี้เป็นแบบ2โหมดนะครับ ก็อยากจะมาพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะครับการที่เราจะผลิตขึ้นมาเนี่ยโดยเป็นอุตสาหกรรมภายในบ้านนะครับเราก็ซื้ออุปกรณ์มาเนี่ยมาทำเนี่ย มันก็ประหยัดตังค์ดีนะครับ มันก็ไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับแต่ถ้าพอเราทำไม่ทันแล้วเราไปจ้างเขาทำนี่นะครับมันก็ต้องใช้ทุนเยอะนะครับผม ทุกวันนี้ไม่สามารถที่จะทำเยอะๆมากนะครับเพราะว่า เวลาเราทำประเภทนี้นะครับ มันจำเป็นจะต้องส่งเงินทั้งหมดนะครับ ต้นทุนทั้งหมดนะครับ นะฮะทั้งค่าแรงอะไรเนี่ยไปให้เขาหมดเลยนะครับ คิดเป็นตัวๆไปแล้วก็ สั่งก็อย่างน้อย50ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เราอยากจะทำ1ตัวเราก็ไปซื้ออะไรมาทำ1ตัวได้ นะครับแล้วก็มีเงินเท่าไหร่เราก็สามารถทำได้แต่ถ้าพอทำเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องมาอธิบายให้ ท่านฟังนะครับว่าผู้ใช้ฟังนะครับว่า ทำไม แดดเสรีทำ อินเวอร์เตอร์ขึ้นมาจำหน่ายเนี่ยทำไมต้องไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือบางทีต้อง ส่งเงินมาก่อนนะครับนะ ส่งเงินมาก่อนถึงจะได้เครื่องนะครับเพราะว่าผมเป็นอุตสาหกรรมภายในบ้านนะครับ มันต้อง ถ้าจะสั่งผลิตเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องมีเงินเยอะนะครับ มันจะต้องมีเงินเยอะ ผมทุกวันนี้ผมไม่สามารถที่จะ ขายส่งได้นะครับ บางคนบอกว่าผมอยากเป็นตัวแทนอยากจะขายนะครับอยากจะ ขายส่งนะครับ ก็ผมไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ตัวผมเองนะครับ เอามาขายนะครับ มันก็ไม่ทันแล้วนะครับพอมา50ตัวเนี่ยครับผมคาดว่าไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับก็หมดแล้วนะครับเพราะว่ายอดสั่งจองมันเยอะนะครับ บางคนก็จ่ายเงินมาก่อนมาอะไรก่อนนะครับ นี่แจ้งให้ทราบนะครับว่าที่ผมเก็บเงินก่อนเพราะว่าเวลาผมไปจ้างเขาทำเนี่ยผมไม่ได้ทำมือแบบสมัยก่อนแล้วนะครับ ซื้ออะไรมาก็มานั่งใส่มานั่งบัดกรีทีนี้มันต้องจ้างโรงงานเพราะว่าเราสามารถทำเยอะๆได้ทันนะครับ ก็ใช้วิธีแบบว่าขอตังค์เข้ามาก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ส่งไปที่โรงงานแล้วก็เขาก็ผลิตมาก็แจกจ่ายกันไปมันก็ไม่ทันแล้ว ใจจริงผมก็อยากจะ ขายส่งนะขายส่งก็หมายความว่าให้ เพื่อนสมาชิกที่มีธุรกิจขายอินเวอร์เตอร์จำหน่ายอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วเนี่ยเอาไปจำหน่ายนะครับ มันทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า แค่ตัวเองเนี่ยผลิตขึ้นมานะฮะ โดยทุนน้อยๆเนี่ยนะครับผลิตขึ้นมาแล้ว ก็ยังขายไม่ทันเลยนะครับนะ เราก็ต้องสั่งมาทีละ50 50 50นะฮะสั่งมากกว่านั้นเราก็ไม่มีตังค์สั่งนะครับ เพราะฉะนั้น จึงแจ้งให้เพื่อนๆที่อยากจะขายของ แดดเสรีนะครับหรือว่าขายชุดคิดเพื่อการศึกษาที่ผมออกแบบขึ้นมา ขายเนี่ย นะครับ มันไม่สามารถนะครับไม่สามารถที่ขายส่งได้เพราะว่าถ้าขายส่งเนี่ยหมายความว่า ท่านต้องเอาเงินมามันไม่มีเครดิตไงฮะ ก็คือคนก็ไม่ได้ขายส่งนี่ก็อยากได้เครดิตอยากได้ เปอร์เซ็นต์อยากได้ กำไรเยอะๆนะครับ มันเราไม่สามารถที่จะลงทุนให้ได้ไงเราก็ขายกันเองก่อนเพราะว่าแค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้วนะ แต่ถ้าหากว่า ท่านอยากจะจำหน่ายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็สั่งเยอะๆนะครับแล้วก็ขอเงินก่อนนะฮะอันนี้ชี้แจงก่อนนะครับชี้แจงขอเงินก่อนเพื่อว่าผมจะได้ไปสั่งของไปจ้างเขาทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้นะอย่างน้อยก็ขอให้เป็น10ตัวนะครับและ10ตัวนะครับแล้วก็รวมๆกันปุ๊บเนี่ย ราคามันก็จะถูกนะฮะพอสร้างออกมาเสร็จแล้วราคามันก็จะถูก แล้วกำไรมันก็จะเยอะนะครับแต่ถ้าหากว่าโอ้อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยขอสั่งทีละตัว2ตัวได้ไหม ขอเครดิต1เดือนเนี่ย <laughs> มันทำไม่ได้ผมทำไม่ได้นะครับอันนี้ชี้แจงให้ทราบนะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะจำหน่ายจริงๆแล้วตั้งใจจริงๆนะครับทำให้เป็นชุดคิดเพื่อการศึกษา เพราะว่าการที่เราขายของพวกนี้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราจะจำหน่าย สินค้าประเภทอินเวอร์เตอร์นะครับต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี้นะครับถ้าเรา สร้างเป็นนะครับซ่อมเป็นเองเนี่ย มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันเสียเราก็ซ่อมให้เขาได้นะหน้างานแต่ถ้าหากว่าเราซื้อของจากต่างประเทศเนี่ยมันต้อง คนเรา ผู้ใช้เนี่ยมักจะ อยากจะได้ประกันนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าหากซื้อของจีนของอะไรมาเนี่ยครับมันจะให้ประกันมันประกันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าการประกันของเขาเนี่ยก็ต้องส่งเครื่องที่เสียนะครับกลับไปที่ประเทศจีนเพื่อเขาจะเคลมประกันให้ได้นะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ เราเองเนี่ยผู้ขายเองเนี่ยจำเป็นจะต้องซ่อมให้เขานะครับถ้าซ่อมให้เขาเนี่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ของเขาเนี่ย พอเราซ่อมนะครับ ขายไปแล้วเนี่ยกำไร สัก1,000 บาทอย่างเงี้ยนะ พอมันเสียมาทีก็หมดแล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องมานั่งซ่อมให้เขาประกันให้เขา มันก็ไม่มีนะครับบานปลายไปเรื่อยๆแล้วก็ จุกจุกจิกจิกนะค่าโสหุ้ยอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราขายของที่เราผลิตเองเนี่ย สร้างเองด้วยเนี่ยมันสะดวกสบายไปติดตั้งให้เขา เสร็จเรียบร้อยมันเสียของมันเสียอยู่แล้วนะครับ นะไม่อย่าไปผมไม่เคยโฆษณาเลยว่าของผมดีนะซื้อของผมไปเนี่ยจะใช้ไปเลย5 ปี 10 ปีไม่มีเสียมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะเป็นไม่ได้ แอร์เราติดแอร์ตัวหนึ่งเนี่ย10,000 20,000เนี่ยนะครับ ปีหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีจุกจุกจิกจิกครับมันก็ต้องมีเสียแล้วครับแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวต้องมาล้างแอร์มันก็ต้องมันมีเสียครับ ของใช้งานนะครับของใช้งานมันมีเสียอยู่แล้วนะฮะ เสีย แล้วเราสามารถที่จะบริการหลังการขายเขาได้เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่านะฮะมันกำไรของเราจะได้ไม่หายไปกับช่าง เสียมาเราสร้างเองได้เนี่ยเราก็ซ่อมเองได้ใช่ไหมฮะ เมื่อเราสร้างเองได้เราซ่อมเองได้เนี่ย มันก็เป็นประโยชน์นะครับก็ขายไปแล้วเราก็สบายใจมันเสียแล้วก็เอามาซ่อมให้แล้วก็เราผลิตเองด้วยนี่โอ้มันเสียเลยรอแป๊บนึงเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเอาตัวเก่าตัวที่มันเสียมาซ่อมนะครับมันซ่อมได้ 100% อยู่แล้วนะครับ อะไรจุกจุกจิกจิกอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันมีเสียได้ พวก R พวก C พวกอะไรเนี่ยมันมีเสียมีเสื่อมได้อยู่แล้วถ้าเราใช้งานนะครับ ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดถ้าหากว่าเราจะขายของ ที่มันสบายใจที่สุดก็คือของที่เราสามารถซ่อมเองได้นะครับขายไปแล้วก็เราสามารถซ่อมเองได้จะซ่อมเองไม่ได้ยังไง สร้างเราก็ยังสร้างกันได้เลยนะครับผมก็ตั้งใจว่าผมจะทำชุดคิดเพื่อการศึกษาแล้วส่งไปขายเนี่ยผมจะขายเป็นบอร์ดไปเลยก็ได้แล้วก็ไปประกอบเองมันจะได้ถูกนะฮะ อย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วมันสะดวกสบายนะครับเพราะว่า มันเขาใส่อะไรมาเรียบร้อยแล้วเราแค่ใส่อะไร ประเภท ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะตัวใหญ่ๆเนี่ย นิดหน่อยนะครับมันก็เป็นเครื่องแล้วนะครับ ก็สามารถไปประกอบเองได้ก็จะได้ถูกเอาเฉพาะ PCB ที่เขาลงอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็มาใส่อุปกรณ์ที่มันใหญ่ๆพวกเนี้ยนะฮะพวกคาปาตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยพวก terminal พวกรีเลย์อะไรพวกเนี้ยนะเอาไปใส่เองทำเองอย่างเงี้ย ผมตั้งใจอย่างนั้นนะฮะทุกคนเอาไปทำเองได้มีวงจรนะครับวงจรก็ให้เรียบร้อยนะครับถ้าจะเอาไปขายนี่หมายความว่า มีวงจรให้ด้วยมี วิธีทำวิธีใช้วิธีการผลิตให้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ยมันก็จะได้กำไรเยอะนะครับแล้วก็สบายใจนะฮะขาย ไปแล้ว มันมีปัญหาบริการหลังการขาย เราไม่ต้องไปว่าโอ้ต้องส่งไปศูนย์ต้องส่งไปให้ คนนั้นคนนี้ส่งไปให้ช่างไหนทำหมดนะครับกำไรที่ขายของไม่ได้หมดแต่ถ้าเราบริการด้วยตัวเองได้เนี่ยสบายผมนึกบอกว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ใช้เนี่ยถ้าหากมาเรียนรู้นะครับในการที่จะสร้างนะครับหรือเรียนรู้การทำงานของมันเนี่ย นะฮะเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นธุรกิจ จำหน่ายพวกอินเวอร์เตอร์พวกนี้ เราสบายใจนะฮะ บริการหลังการขายเราสบายใจแล้วไม่ต้องไปพึ่งช่างแล้วก็ ซ่อมเองได้ นะครับนะฮะอะไรทุกตัวมีทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัว อะไร มันเป็นอะไรรุ่นใหม่หมดนะครับมันเป็นอะไรที่มีขาย ทั่วๆไปรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันไม่หาไม่ยากนะไม่เหมือนกับเราไปซื้อของต่างประเทศปุ๊บโอ้ยอะไรไม่มีต้องใช้ของเขาเท่านั้น ผูกขาดอะไรอีกนะครับนะแต่ของเรานี่เป็นอะไรที่มาตรฐานแล้วก็มีขายทั่วๆไปมันก็เลยซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมง่ายซ่อมถูกนะครับบริการหลังการขายเราสามารถบริการให้เขาเองได้อย่างเนี้ย ท่านเอาไป จำหน่ายได้นะครับ